วันนี้จะพาทุกคนมาเดิน เที่ยวในสวนอนุรักษ์พันธุ์ ไม้นานาชนิดของเมลเบิร์น เป็นพันธุ์ไม้อนุรักษ์ธรรมชาติที่ โบทานิคการ์เด้นว่าพันธุ์ไม้นานาชนิดที่เขาปลูกที่นี่ว่ามันจะมีอะไรหลายๆคนที่อยากจะมาที่นี่หลายๆคนมาแล้วจะไม่พลาดโอกาสในการ มาเดินเที่ยวหรือว่าเดินถ่ายรูปค่ะทุกคนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยว่าจะเจอเจอ พืชไม้ชนิดต่างๆที่มันแตกต่างกับเมืองไทยอย่างไรนั้นไปเดินชมกันพร้อมๆป่าไม้ที่เรามาวันนี้เรามาจากทางนู้นนะ มาทางนู้นนะคะทุกคนเมื่อกี้อ่ะ มีสวนดอกไม้มีอะไรที่มัน ตรงนี้เป็นป่า
นั่งรถชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน
หลากหลายสายพันธุ์พูดไม่ถูกว่าเป็นแบบไหนกันบ้าง
ทะเลกว้างไกลฉันตั้งแต่ตะวันลับ
แต่จะให้ชมป่าบ้านเขา นี่ค่ะ
เป็นทะเลลมพัดลมเบาเพลินจับ
ทุกคนเริ่มต้นจากตรงนี้เนาะจะมีสะพานให้เราเดินค่ะทุกคน
นั่งไปก็สนุกเต็มความสุขทุกวัน
นี่
ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น
นี่ค่ะ
จับมือกอดบอกหัวเราะเบิกบาน
มันมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์จริงๆ
ความสุขเล็กๆเติมเต็มขึ้นงานสายตาจับจ้องในทางตะวัน
แล้วกำลังหาทางออกจากป่า ป่ะ
เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
ทางไหนล่ะ ที่เราจะไปกัน
เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย
นี่ค่ะ เราจะไปทางนี้นะคะทุกคน
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป
ทุกคนลูกเราก็เดินไปทางนี้ก็จะไปทางนี้ แต่ว่าจะให้ดูมุม
ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
รอบๆ จัดสวนในน่ารักมากๆ สวยมากๆ เราจะวิ่งแล้วค่ะทุกคน วิ่ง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  โอ้โห ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ออกจากตรงนี้ได้ เมื่อกี้
ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ
กี้ออกจากตรงนี้
แสงแสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้ มีความเหนื่อยล้าขึ้นกับชีวิตใหม่ ทุกวันที่เที่ยวเหมือนฝันที่เดินได้แต่ที่ส่งมาพาใจสดชื่นในอ้อมแขนนี้มีความสุขล้นทุกที่ที่ไปมีแต่เราสองคนสนุกสนานใส่ใจกันไม่หวั่นเรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
อ่ะ สตอ มีจริงเหรอ ต้นสตอจริงเหรอ
เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย
<laughs> เพราะบ้านหนูว่านั่นสตอ ไม่ใช่ค่ะทุกคน
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป
อ่ะ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ก็เดินต่อไป
ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
อันนั้นเป็นเมืองเมลเบิร์น ตึกตรงนู้น เราอยู่ตึกนู้นแหละ สองกิโล สามกิโลประมาณนั้นแหละ ออกมาจากนี่
ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
เราเดินขึ้นมาถึงตรงนี้ระหว่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกสวนดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็มีหลายต้นมีหลายพันธุ์นะคะทุกคนเห็นดอกมันไม่เหมือนกันไม่เท่ากันค่ะทุกคน ยืนชมดอกไม้ไปก่อนนะคะทุกคนนี่สวนดอกกุหลาบเนาะ ทั้งหมดเลยมันจะเป็นดอกกุหลาบแต่ว่ามีสีขาวมีสี โอ้ดอกกุหลาบก็มีหลายสีอ่ะทุกคนไม่เดินไปเพราะว่ามันฝนตกค่ะทุกคนฝนตกปล่อยๆแต่เดี๋ยวเราจะหาที่หลบฝนกันไม่ทันค่ะทุกคน ก็จะถ่ายเป็นภาพมุมแบบ กว้างๆนะคะทุกคน อันนี้ก็สวยมากเลย
นั่งชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน ทะเลกว้างไร้ฉันตั้งแต่ตัววัน
อุ้ย มีน้ำนะทุกคน
กันทะเลลมพัดลมเบาเพลินจัดนั่งไปก็สนุกเป็นความสุขทุกวัน
ดอกกุหลาบ
ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น
มีอันนี้
นั่งก่อนนะ
สวยมาก
จับมือกอดดอกหัวเราะเบิกบาน
เมื่อยขา
ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นทั้งหมดเลย
ความสุขเล็กๆเติมเต็มกันน้ำสายตาจับจ้องไม่ห่างตะวัน
เมื่อเมื่อตะกี้เราเดินมาจากทางโน้นนะทุกคนเดินมาจากทางโน้น แต่พอมาถึงตรงนี้มัน เหมือนเราเดินขึ้นเนินน่ะมันค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย
เรือแล่นผ่านฟ้าเริ่มเบิกบานใจ
แต่ก็เป็นภาพที่สวยงามมาก
เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป
อันนี้เป็นภาพที่สวยงามมาก จะ เหนื่อยมากเพราะว่ามันเป็นเนินมันเป็นเนินนะคะพอเราเดินขึ้นมาใช่ไหม
ทุกวันเที่ยวไปมันไม่หยุดเวลา
เราก็ได้ภาพเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเดินทางนี้มันจะเป็นสวนกระบองเพชรนี้เราก็จะไปชมสวนกระบองเพชรกันนะคะทุกคนไป ทีนี้ ถามว่าสวนกระบองเพชรที่ไหนก็มีมีมันมีค่ะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าแค่ว่าอันนี้มันเป็น
ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ
กระบองเพชรเมืองหนาวไปไปดูกันเลยค่ะทุกคน
แสงแสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้
อันนี้ก็ ถ้ามันจะออกเหมือน
มีความเหนื่อยล้าขึ้นกับชีวิตใหม่
ต้นต้น ต้นนี้มันจะเป็นต้นอ่า
ทุกวันที่เที่ยวมันฝันที่เดินได้
ทุกคนนี้
โลกที่ส่งมาพาใจสดชื่นในอ้อมแขนนี้มีความสุขล้นทุกที่ที่ไปมีแต่เราสองคนสนุกสนานใส่ใจกันไม่หวั่นเรือแล่นผ่านฟ้าเริ่มเบิกบานใจ
บ้านเราก็ไม่มีนะแบบนี้เนาะอันนี้ เราดูแล้วมันเป็นอ่า เป็น ว่านหางจระเข้ค่ะนี่ นี่ ว่านหางจระเข้นะ
เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย
แล้วก็ ให้เขาตามมาหลังๆได้
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปไม่หยุดเวลา
เนี่ยดอกมัน ดอกมันจะโค้งมาอย่างนี้อ่ะทุกคน โค้งมาอย่างนี้เลย ดอกกระบองเพชรโอ้ดอกไอ ไม่ใช่ดอกอันนี้ค่ะ อันนี้ว่านหางจระเข้ค่ะ มันหนาวมันก็เลยเปลี่ยนรูปแบบไม่เหมือนบ้านเรา มาชมหลากหลายเลย หลังจากนี้เราจะชมพวกนี้เลยนะคะ โอ้ ไม่ได้ถ่ายเลย พามาชม โอ้ สุดยอดเลยค่ะทุกคนดูค่ะ
เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
ทุกคนว่ามันสุดยอดไหม ดูนะทุกคน
เสียงคลื่นกระทบข้ามฝั่งสบาย
ดูนะทุกคนนี่เห็นไหม คือ คือเราจะไม่เคยเห็นแบบนี้ใช่ไหม
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป
แต่เรามาที่นี่เราเห็นมันเหมือนอะไร มันเหมือนขนสิงโตเลยนี่เห็นไหม
ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
มาทุกคนมา ไปดู ถ่ายไปเลย สวยมาก นะ แม่ถ่ายเองก็ได้
แม่ขึ้นไปตรงนั้นนะกับตรงนั้นสวยกว่าไปข้างบนนะ
ไปทางนี้ก่อน จัดฉากทางนี้ก่อนค่ะ มุมนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก
นั่งก็ชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน
กระบองเพชรเนาะ
ทะเลกว้างไกลฉันตั้งแต่ตะวันลับ เป็นทะเลลมพัดลมเบาเพลินจับนั่งไปก็สนุกเป็นความสุขทุกวัน ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น
นี่คือเขาห้าม เอาขวดเข้ามา
จับมือกอดดอกหัวเราะเบิกบ
นะ
ไม่ใช่
าน
เขาถามเขาเป็นคำถามว่าเป็น
ความสุขเล็กๆเติมเต็มกันนานสายตาจับจ้องไม่ห่างวัน
poison or medicine มันแปลว่า ยาพิษหรือเป็นยา ไอ้พืชพวกเนี้ยคิดว่ามันเป็นยาพิษหรือว่ามันเป็นยา
เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบข้ามฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
สวยมากเลยค่ะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็มานั่งตรงนี้ก็จะ นั่งตรงนี้แล้วก็เอียงกล้องไปก็จะเห็นทุกมุมเลย โอ้ มีหลากหลายสายพันธุ์มาก
ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ แสงแสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้
ต้นนั้นน่ะ ใบ ใบมันร่วงเนาะ
หนีความเหนื่อยล้าคืนกับชีวิตใหม่
ฤดูกาลใบไม้ผลิ มันยังไม่ผลิตค่ะทุกคน ยังเป็นกิ่งก้านอยู่
ทุกวันที่เที่ยวเหมือนฝันที่เดินได้
เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปทางนู้นนะทุกคน
รักที่ส่งมาพาใจสดชื่นในอ้อมแขนนี้มีความสุขล้นทุกที่ที่ไปมีแต่เราสองคนสนุกสนานใส่ใจกันในวันเรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
ไปข้างบน บนนู้นค่ะ
เสียงคลื่นกระทบคำฝั่งสบาย
ไปตรงนี้ อ่ะ เดินไปตรงนี้
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันไม่เวลา
โอ้หนามมัน หนามแหลมคมมากเลย เป็นพิษได้จริงนั่นแหละนี่ ถ้ามันแทงเอา เฮ้ย ดอกมันค่ะทุกคน
เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา นั่งเรือชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน ทะเลกว้างหลายชั้นตั้งแต่ตะวันลับ เป็นทะเลลมพัดลมเบาเพลินจับนั่งไปก็สนุกเต็มความสุขทุกวัน ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น จับมือกอดดอกหัวเราะเบิกบาน ความสุขเล็กๆเติมเต็มกันนานสายตาจับจ้องไม่ห่างตะวัน เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบคำฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ แสงแสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้ มีความเหนื่อยล้าขึ้นกับชีวิตใหม่ ทุกวันที่เที่ยวเหมือนฝันที่เดินได้รักที่ส่งมาพาใจสดชื่นในอ้อมแขนนี้มีความสุขล้นทุกที่ที่ไปมีแต่เราสองคนสนุกสนานใส่ใจกันไม่หวั่นเรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
จะขึ้นไปข้างบนนี่ค่ะ
เสียงคลื่นกระทบคำฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะ ถ่ายลงมานะคะทุกคน เดินขึ้นไปตรงนี้ เรายังไม่เคยเจอที่ไหน ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่เก็บเงินนะ ก็มาที่นี่แหละ อู้ปะการัง
เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบคำฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
เราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะ ทุกคนเราเข้ามาที่นี่ไม่ได้จ่ายค่าเข้าชมนะฟรีค่ะทุกคนฟรีตลอดในการเดิน สองสาม ชั่วโมงที่นี่นะคะ ทุกคนเดินเหนื่อยแล้วนะทุกคนนะขณะที่เราเดินเหนื่อยแล้วเราก็จะหาที่นั่งชมกระบองเพชรไปเพลินๆเลย เราเชื่อว่าหลายๆคนที่มาที่นี่อดใจไม่ได้ที่จะถ่ายรูปบันทึก ไว้เป็นความทรงจำนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันสวยงามมากๆเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการเดินทางของเรากว่าจะมาถึงที่นี่มันเป็นการใช้เวลาระยะหนึ่งนะคะ เราจะต้องขอวีซ่าก่อนที่จะเข้ามาออสเตรเลียนะ มันไม่ได้ แบบว่ามีพาสปอร์ตอย่างเดียวนะคะ มันต้องมีควบคู่กันระหว่างวีซ่ากับพาสปอร์ตนะคะ ทุกคนบางประเทศเรามาก็จะใช้แต่ พาสปอร์ต เห็นมัน หลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นั่งเราชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน ทะเลกว้างหลายชั้นตั้งแต่ตะวันลับ เป็นทะเลลมพัดลมเบาเพลินจับนั่งไปก็สนุกเต็มความสุขทุกวัน ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น จับมือกอดดอกหัวเราะเบิกบาน ความสุขเล็กๆเติมเต็มกันนานสายตาจับจ้องไม่ห่างตะวัน เรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป
อันนี้ตระกูลว่านหางจระเข้
ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ
เดินมาทางนี้เราก็หาทางออกเดินหาทางออกเลยนะคะ ทุกคนฝนตกพอดีเลยนะคะ
แสงแสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้
ทุกคนขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
หนีความเหนื่อยล้าขึ้นกับชีวิตใหม่
ไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลูกสี่เดินเที่ยวเตะที่ออสเตรเลียด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้าทุกคน
ทุกวันที่เที่ยวเหมือนฝันที่เดินได้